สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงปฏิบัติพระราชกิจวันนี้ดังนี้ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเสด็จไปยังศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ทรงเปิดงานมหกรรมทีวีรักโลก สามร้อยหกสิบ องศา สองพันสิบสี่ Save the World Expo จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนชาวไทยได้เรียนรู้ถึงวิกฤตปัญหาสิ่งแวดล้อมเข้าใจว่าเกิดเหตุปัจจัยใดบ้างและสามารถนำความรู้ไปใช้ในการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างบูรณาการเพื่อขับเคลื่อนสังคมและประเทศในการหาแนวทางการอยู่รอดของมนุษย์และสิ่งแวดล้อมได้อย่างยั่งยืน ภายในงานมีการจัดนิทรรศการให้ความรู้ด้านธรรมชาติสิ่งแวดล้อมภัยพิบัติและการสัมมนาวิชาการเกี่ยวกับการสร้างมาตรฐานไทยรับมือความเปลี่ยนแปลงโลกและการแสดงบนเวทีของนักแสดงและผู้ประกาศข่าว ต่อมาในตอนบ่ายพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังศูนย์การค้าสยามพารากอนทรงเปิดงาน Life Science Garden จัดโดยศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์ภายในงานจัดแสดงนวัตกรรมเพื่อสุขภาพและความงามซึ่งเป็นผลงานของคนไทยที่ถึงขั้นพร้อมใช้และเกิดประโยชน์ได้ในการดำเนินชีวิตประจำวันในรูปแบบอาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรคเพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนผู้สนใจเข้าทดลองใช้บริการและเสนอแนะข้อคิดเห็นที่เป็นประโยชน์มีการนำเสนอทั้งหมด สิบเอ็ด นวัตกรรมอาทิเทคโนโลยีการวิเคราะห์ยีนกับการเผาผลาญอาหารพลาสมาแบบเย็นเพื่อฟื้นฟูสภาพผิวหน้าให้ขาวใสแผ่นรองเท้าสำหรับผู้ป่วยเบาหวานการออกแบบห้องน้ำสำหรับผู้ป่วยสูงอายุและเครื่องวัดเบาหวานจากลมหายใจซึ่งทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการเวชนครหรือพื้นที่สำหรับจัดบริการสุขภาพแนวใหม่ที่เหมาะสมและยั่งยืนจากการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์รวมถึงบริการสุขภาพที่ตอบสนองต่อผู้ใช้โดยตรงมุ่งสร้างสังคมสุขภาพดีควบคู่ไปกับการพัฒนาวิทยาศาสตร์ตลอดจนเกิดการลงทุนในธุรกิจต่อไป
มีไปถึงขั้นว่าเหลือก็จะเป็นแค่ว่าเกิน เกินทานยาครับเตือนขึ้นมา
ปัญหาสุขภาพของราษฎรเป็นอีกปัญหาหนึ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเห็นถึงความสำคัญนะครับจึงได้พระราชทานโครงการหน่วยแพทย์พระราชทานขึ้นเพื่อตรวจรักษาราษฎรที่เจ็บป่วยติดตามได้ในสารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวชุดงานของในหลวงตอนโครงการหน่วยแพทย์พระราชทานครับ
เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นครองราชย์แล้ว พระราชกรณียกิจที่ทรงให้ความสำคัญเป็นลำดับแรกๆ คือการดูแลช่วยเหลือราษฎรที่เจ็บป่วยให้มีสุขภาพอนามัยที่ดี โครงการหน่วยแพทย์พระราชทานเป็นอีกหนึ่งพระราชดำริที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดแพทย์ พยาบาล เจ้าหน้าที่ เครื่องมือแพทย์ เวชภัณฑ์ และยารักษาโรค ไปออกหน่วยตรวจรักษาราษฎรที่เจ็บป่วยตามพื้นที่ ที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในทุกภูมิภาคทั่วประเทศ โดยทรงเห็นว่าราษฎรเป็นจำนวนมาก ขาดการดูแลรักษาด้านสุขภาพอนามัย ดังพระราชดำรัสที่ได้พระราชทานเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ความสำคัญว่าการได้จัดคณะแพทย์ไปปฏิบัติงานในต่างจังหวัดเป็นระยะหนึ่งนั้น นับว่าเป็นประโยชน์ที่จะช่วยรักษาพยาบาลชาวบ้านที่ต้องการความช่วยเหลือ ซึ่งในโรงพยาบาลของจังหวัดนั้นๆ ไม่สามารถที่จะบริการได้เต็มที่ เพราะบางแห่งอาจจะขาดแคลนผู้มีฝีมือ ทำให้ประชาชนได้รับการรักษาอย่างดีที่จะช่วยชีวิตเขาได้ และไม่ทำให้ชาวบ้านต้องเสียค่าใช้จ่าย แม้ปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะมิได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรด้วยพระองค์เองก็ยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้แทนพระองค์ไปให้ความช่วยเหลือแก่ราษฎร โดยหากออกหน่วยแพทย์พระราชทานแล้วพบว่าคนไข้เป็นโรคที่รักษายาก หรือโรคเรื้อรังที่โรงพยาบาลต่างจังหวัดรักษาไม่ได้ คณะกรรมการของสำนักราชเลขาธิการจะพิจารณารับเป็นคนไข้ในพระบรมราชูปถัมภ์โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ รวมถึงดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายตามหมอนัดด้วย
เราก็มีความปลื้มปิติ นั่นอะไรอะ ที่ท่านทรงเมตตาเรา ทำให้เราเหมือนกับเราได้มาเกิดมาใหม่ มีชีวิตที่ยืนยาวนาน ก็ไหว้ท่านทุกวันแหละ ทรงพระเจริญเพคะ ทรงพระเกษมสำราญทุกๆพระองค์ไหว้เช้าไหว้เย็น บารมีปกเกล้า
พระมหากรุณาธิคุณด้านการแพทย์ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานแก่ราษฎร เป็นที่ประจักษ์แล้วว่า พระองค์ทรงไม่ทอดทิ้งราษฎร ด้วยทรงตระหนักว่าเมื่อราษฎรมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สามารถพึ่งตนเองได้ ก็จะสามารถฝ่าฟันอุปสรรค ส่งผลให้การพัฒนาประเทศโดยรวมเป็นไปด้วยดี
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับ สวัสดีครับ